สวัสดีค่ะ น้ำมนต์นะคะน้ำมนต์จะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมนะคะโชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์ Honda ที่รับรางวัลนะคะผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำภาคเหนือ สาม ปี และยังมีทีมงานค่ะที่รับรางวัลนะคะชนะเลิศการแข่งขันในด้านต่างๆค่ะ ที่นี่ Honda Car นครสวรรค์มีอะไรน่าสนใจไปชมกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ขณะนี้เราอยู่กับทั้งสองท่านนะคะ คุณบุญเสริมกรรมการผู้จัดการ และคุณอัจฉริยากรรมการบริหารค่ะ
เรียกพี่เล็กเฉยๆก็ได้ค่ะเป็นกันเองดี
โอ้ยินดีมากเลยค่ะพี่เล็กขอบพระคุณนะคะแล้วไม่ทราบว่าโชว์รูมนี้เปิดบริการมากี่ปีแล้วคะ
ที่นี่สาขาเขาเขียวเราเปิดมาแล้ว ห้า ปี
ค่ะ
แต่เรามีที่หนึ่งที่บางม่วง ที่โน่นเปิดมาแล้ว สิบสี่ปี
โอ้โห
ทั้งสองแห่งเรามีมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะอย่างนี้หมายความว่าลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถไปใช้บริการสาขานั้นได้เลย
ใช่ครับ แล้วแต่สะดวกครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเอ่อเยี่ยมชมโชว์รูมของเรา
โอ้โหเดินเข้ามารู้สึกว่ากว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นมากค่ะพี่เล็กชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ทางเรานะคะตั้งใจออกแบบโชว์รูมและศูนย์บริการของเราให้สอดคล้องกับยนตรกรรมของ
ค่ะ
Honda ซึ่งเป็นรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะอย่างนี้น้ำมนต์ขออนุญาตทั้งสองท่านไปชมโชว์รูมด้านในเลยได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Honda Car นครสวรรค์ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
คือว่าน้ำมนต์จะเดินชมโชว์รูมสักหน่อยอะค่ะ
ได้ค่ะ เชิญคุณน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะโหรถเยอะมากเลยนะคะตรงนี้
คุณน้ำมนต์สนใจคันไหนสามารถทดลองขับได้นะคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมนต์อยากจะเอารถ Honda ที่ใช้อยู่แล้วอะค่ะมาแลกคันใหม่แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะของเรานะคะมี Honda Certified Used Car นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางด้านนอกนะคะ คุณน้ำมนต์สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ Honda Certified Used Car เป็นอย่างไรเราไปหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ที่ทราบมาว่าคุณน้ำมนต์สนใจอาจจะนำรถที่ใช้อยู่มาเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องของราคาล่ะคะคุณตุ้ย
ของราคาทางเราจะตั้งเป็นราคาที่สมเหตุสมผลค่ะเชิญคุณน้ำมนต์ดูรถอ่า
ค่ะ
Certified Used Car ของเรานะคะ
โอ้โหรถสวยเหมือนใหม่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ รถยนต์ Honda Certified Used Car ของเราได้ผ่านการตรวจเช็คที่ได้มาตรฐาน สองร้อย รายการ พร้อมการรับประกันคุณภาพหลังการขาย
ค่ะ
หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ
ค่ะแล้วบริการหลังการขายล่ะคะ
บริการค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณน้ำมนต์คะนี่คือคุณต้นสิริชัยนะคะผู้จัดการศูนย์บริการของเราค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำมนต์ครับ
แล้วการบริการที่นี่ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ตามนโยบายของทาง Honda นะครับ ทางเรายินดีที่จะให้บริการทั้งรถใหม่และรถเก่าเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยช่างมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ และเครื่องมืออันทันสมัย
ค่ะ
นะครับ พร้อมกับมีห้องรับรองลูกค้าอยู่ชั้นสองมีเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องแพทครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ส่งต่อน้องน้ำมนต์ให้แพทดูแลต่อนะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ต้น
ค่ะห้องพักรับรองลูกค้าของเราค่ะบรรยากาศเหมือนอยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ โอ้แต่ก็ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูอืม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องพักผ่อนค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเดินชมทั่วหรือยังคะ
ทั่วแล้วค่ะพี่เล็กนะคะ รู้สึกว่ากว้างขวางค่ะ ร่มรื่นแล้วก็ดูทันสมัยโดยเฉพาะห้องด้านบนที่เพิ่งลงมารู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ
พี่ยังมีอีกหนึ่งความภูมิใจ
ค่ะ
ที่จะพาเยี่ยมชมนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่เล็ก เชิญ
รางวัลเหล่านี้นะคะเป็นรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะพนักงาน Honda เกือบทุกสาขา
ค่ะโอ้และถ้วยรางวัลใหญ่ที่สุดนี่เป็นรางวัลอะไรอะคะถึงว่าทำไมถึงถ้วยใหญ่กว่าถ้วยอื่น
อ๋อถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะที่ปรึกษาการขายปีล่าสุดครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะเนี่ยช่วงสุดท้ายจะให้พี่เล็กฝากถึงผู้ที่มาใช้บริการที่โชว์รูมค่ะ
ค่ะทีมงานของเราทุกคนมีความยินดีที่จะมอบงานขายและงานบริการที่มีคุณภาพให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ
มาเป็นครอบครัว Honda กันนะครับ